หลังจากเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา สำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานว่า Vinfast ผู้ผลิตรถยนต์ในประเทศรายแรกของเวียดนาม เตรียมจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าในสหรัฐอเมริกาและฝั่งยุโรปในปีหน้า พร้อมกับแผนการตลาดยอดขายที่วางเป้าเอาไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คัน ล่าสุดนั้นมีข่าวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกครั้งสำหรับแบรนด์รถยนต์สัญชาติเวียดนามโดยมีรายงานว่า Vinfast เตรียมความพร้อมในการร่วมมือกับหลายๆบริษัทในอุตสาหกรรมยานยนต์และอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ ประการแรกที่น่าสนใจนั้นก็คือ Vinfast ประกาศความร่วมมือกับ StoreDot บริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติอิสราเอลเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีชาร์จเร็วแบบพิเศษ ซึ่งบริษัท StoreDot นั้นเป็นสตาร์ทอัพด้านนาโนเทคโนโลยี ซึ่งมีการร่วมทุนจากหลายบริษัทไม่ว่าจะเป็นจาก Daimler Samsung และ บี พี ซึ่งมีการระดมทุนได้มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สำหรับแบตเตอรี่ที่ทาง StoreDot กำลังมีการพัฒนานั้นมีแนวคิด Flat Battery โดยตัวแบตเตอรี่นั้นจะไม่ใช้ส่วนผสมของแกรไฟต์ที่ใช้ในแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนทั่วไป แต่จะใช้เป็นวัสดุนาโนอย่างซิลิคอนที่มีความต้านทานต่ำกว่าแทน จึงทำให้อัตราการไหลผ่านของกระแสไฟฟ้านั้นสะดวกมากกว่าโดยบริษัทวิจัยแบตเตอรี่นั้นได้กล่าวว่าเทคโนโลยีดังกล่าวนั้นช่วยให้แบตเตอรี่รถยนต์ขนาด หกสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถชาร์จถึงความจุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียง ห้า นาทีเท่านั้น และปัจจุบันแบตเตอรี่ของ StoreDot นั้นถูกนำไปใช้งานในโทรศัพท์มือถือ โดรน และสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วนอกจากความร่วมมือกับ StoreDot แล้ว Vinfast ยังได้ร่วมมือกับ ProLogium ของไต้หวัน ซึ่งกำลังมีการพัฒนาแบตเตอรี่แบบ Solid State ที่จะให้ความหนาแน่นของพลังงานที่สูงกว่าลิเธียมไอออนถึง สาม เท่า และมีความเสี่ยงที่จะเกิดไฟไหม้น้อยกว่าและอีกหนึ่งบริษัทที่ทาง Vinfast ลงนามความร่วมมืออีกเจ้านั่นก็คือ Gotion High-Tech ผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ของประเทศจีน ซึ่งเป็นผู้พัฒนาและผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ซึ่งได้รับการออกแบบให้มีราคาถูกกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั่วไปในตลาด เพื่อใช้สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ต้องการระยะทางที่วิ่งไกลมากนักสุดท้าย Vinfast มีการระบุว่าส่วนงาน อาร์ แอนด์ ดี ของบริษัทนั้นกำลังมีการเร่งพัฒนาในโปรเจกต์ต่างๆ ซึ่งน่าจะมีข้อมูลออกมาหลังจากนี้ และบริษัทยังกล่าวว่ามีการเตรียมจะตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในยุโรปและสหรัฐอเมริกา พร้อมกับโรงงานในเวียดนามเพื่อรองรับกระแสของรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก จากข้อมูลนั้นเราจะเห็นได้ว่า Vinfast นั้นกระจายการลงทุนไปในหลายๆเทคโนโลยี ทั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตสำหรับใช้งานในรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่มีราคาถูก เทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบนาโนของ StoreDot และการพัฒนาแบตเตอรี่ Solid State ของไต้หวัน บวกกับการที่บริษัทเตรียมจะจัดตั้งสำนักงานตัวแทนในตลาดต่างประเทศ ห้า แห่ง คือสหรัฐอเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี และเนเธอร์แลนด์ นั่นแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานอย่างมากของผู้เล่นหน้าใหม่อย่าง Vinfast แต่อย่างไรก็ตามนี่ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจมากนัก เพราะหากว่าเราพิจารณาดีๆ ตั้งแต่กระแสการมาของรถยนต์ไฟฟ้านั้น ก็ทำให้เกิดสตาร์ทอัพด้านอุตสาหกรรมยานยนต์หน้าใหม่ขึ้นมาอย่างมากมาย เนื่องจากหลายๆกลุ่มทุนนั้นมองเห็นโอกาสในการเติบโตของตลาดนี้ และสำหรับแบรนด์รถยนต์เพื่อนบ้านของไทยเราอย่าง Vinfast นั้น จะไปในทิศทางไหนในอนาคต เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ